นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงเตรียมรับมือการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มคนที่มีส่วนร่วมกับการยึดอำนาจที่เสียชีวิตจากการปะทะบนเขาพระวิหารเจ็ดท่าน
การเจรจาครั้งที่แล้วที่กรุงเทพ
ภายหลังใช้ลักษณะว่าและรัฐบุรุษร้อยละ
การหารือกับการเจร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาอยู่กับอาร์ตและพี่เอนะครับ ทุกวันเสาร์อย่างนี้เช่นเคยกับรายการแรงคิดทีวีครับ
รายการที่จะให้เพื่อนๆนะคะ เข้าใจเรื่องของสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบ เพราะว่าทุกๆเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราค่ะ
และวันนี้ครับ
เย้
ทุกๆคนจะต้องแสดงความยินดี
อู้
เพราะว่ารายการแรงคิดของเรา
เย้
อา อายุครบหนึ่งปีแล้วครับ และไหนๆนะครับเราเนี่ยก็อายุครบหนึ่งปีแล้ว เราก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆชาวแรงคิดเนี่ยมาเที่ยวด้วยครับเพราะตอนนี้เราอยู่กันที่
จังหวัดเพชรบุรี
นี่แล้วพี่เอ๋รู้ไหมว่าเขาบอกนะว่าแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยใสสะอาดมาก
โอ้
อ่าและชุมชนที่เขาอาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยนะก็เข้มแข็งมากๆครับเขารู้แบบมีการกระตือรือร้นในการอนุรักษ์แม่น้ำของเขาอย่างเงี้ยให้สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วย
โอ้โห น่าสนใจแล้วนะคะ ต้องติดตามนะคะในรายการแรงคิดทีวีวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ที่เขาอยู่ในเครือข่ายอนุรักษ์แม่น้ำเพชรบุรีค่ะ เราจะไปทำอะไรกันต่อดีคะพี่กบ
ก็ถ้ามาถึงเพชรบุรีนะครับมาที่บ้านผมเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากเราจะพาคนที่มาเนี่ยไปพายเรือเล่นในแม่น้ำ
พายากไหมคะเนี่ย
ไม่ยาก เดี๋ยวสอนให้ไปไหมโอเค
ไปค่ะ
ไปครับ
ครับครับ
ไปครับ
พี่กบคะ เห็นแม่น้ำเพชรเนี่ยใสสะอาดอย่างนี้เนี่ย อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่กบเนี่ยหันมาอนุรักษ์แม่น้ำเพชร
คือเราคนเพชรบุรีนะไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวหรอก
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าคนเพชรบุรีทั้งจังหวัดนั่นแหละที่ มีความสัมพันธ์กับแม่น้ำเพชรที่ผมหันมา ทำงานเรื่องของการอนุรักษ์แม่น้ำเพชรเนี่ยเพราะว่าเรา เราเป็นลูกเกิดเมืองเพชร
ค่ะ
มันก็ควรจะทำอะไรให้เป็นคุณประโยชน์ต่อบ้านเกิดตัวเองนะสิ่งสำคัญยิ่งก็คือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยครับท่านทรงให้สร้างโครงการพระดำริที่แหลมผักเบี้ย
ค่ะ
เพื่อเอาน้ำจากในอำเภอ
อืม
เขตเทศบาลเมืองนี่แหละ
ค่ะ
ไปบำบัดที่นู่นโดยไม่ต้องปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำ
อ๋อ
ขนาดพระองค์ท่านยังให้ความสนใจในแม่น้ำเพชรเราเป็นประชาชนคนเพชรบุรีไม่ไม่ดูแลแม่น้ำเพชรก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วครับใช่ไหมฮะ
พี่กบทำมานานหรือยังอะคะในการอนุรักษ์แม่น้ำแบบนี้อะค่ะ
สิบกว่าปีครับแล้วก็ตั้งใจไว้เลยนะว่าจะทำไปจนตายอ่ะเพราะว่าผมทำงานเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภาคประชาชนนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนผมก็ยังยืนหยัดว่าผมจะขอทำเรื่องลุ่มน้ำเพชร
แล้วอย่างนี้มีมีเขาเรียกรุ่นสืบทอดเจตนารมณ์พี่กบบ้างหรือเปล่า
ก็มีครับมีมีมีกลุ่มเยาวชนเพราะว่าเราจะมีโรงเรียนเครือข่าย
ค่ะ อืม
ทั้งหมด เจ็ดแปด โรงเรียนที่แม่น้ำเพชรไหลผ่าน
ค่ะ อ๋อ
ตั้งแต่แก่งกระจานท่ายางบ้านลาดเมืองบ้านแหลม แล้วก็มีบางคนที่เรียนจบแล้วกลับมาทำงานกับเรา
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็มีและรวมถึงเด็กเพราะว่าผมทำเรื่องท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ
เด็กที่มาฝึกงานกับผมเนี่ยจะต้องรู้เรื่องแม่น้ำเพชร
อ
เพราะว่าแม่น้ำเพชรเนี่ยหนึ่งแม่น้ำเพชรใช้เพื่ออุปโภคบริโภคใช้เพื่อการเกษตร
ืม ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการน้ำที่ปล่อยออกมาจากเขื่อนเพชรเนี่ยเพื่อปรับระบบนิเวศสร้างให้เกิดวิถีชีวิตที่แตกต่างตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ
อ๋อ
อาชีพของชาวบ้าน
ค่ะ ยังไงบ้างคะพี่กบ
ตั้งแต่ ก็คือพี่น้องอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติกันยันั่นคือเขาอยู่ต้นน้ำเลยเขาอยู่
ค่ะ
กับป่า
อ๋อ
ใช่ไหมครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ริมริมอ่างแก่งกระจานก็เป็นชุมชนประมง
ค่ะ
ตรงนั้นนะครับหมู่บ้านทุ่งเข็มท่าลิงลมเขามีการอนุรักษ์พันธุ์ปลานะหน้าบ้าน
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็พอใต้เขื่อนแก่งกระจานลงมาก็จะเป็นรีสอร์ทต่างๆที่ทำเรื่องท่องเที่ยวทางน้ำ
ค่ะ
นั่นเขาก็ช่วยกันดูแลแม่น้ำนะครับ
อ๋อไม่ใช่ว่า
เพราะว่าถ้า ถ้าไม่สะอาดนักท่องเที่ยวที่ไหนจะมาใช่ไหมครับแล้วก็เทศบาลเมืองเองเนี่ยก็มีโครงการนะฮะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเทศบาลเมืองเขามีการเชิญชวนให้ชุมชนต่างๆที่อยู่สองริมฝั่งแม่น้ำเพชรเนี่ยช่วยกันดูแลแล้วก็เทศบาลสนับสนุน
อ๋อ แล้วอย่างนี้คนในชุมชนได้มีส่วนส่วนร่วมหรือเขาเขาสนับสนุนสิ่งที่พี่กบทำมากขนาดไหนอะคะ
ทุกคนก็ให้ความร่วมมือครับแล้วก็บางคนเขาก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำใช่ไหมแต่พอเราไปขอความร่วมมือเขาเนี่ยเขาก็ยอมเมื่อก่อนเนี่ยทุกอย่างมันลงแม่น้ำเพราะมันย่อยสลายได้แต่เดี๋ยวนี้โฟมบ้างพลาสติกบ้างมันก็กลายเป็นรอยขาวให้เห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 อ๋อ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็มีการจัดการมากขึ้นชาวบ้านเริ่มเริ่มเข้าใจการดูแลรักษาระบบนิเวศของแม่น้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐบ้านเราอยู่ริมน้ำแล้วถ้าเราไม่ดูแลเราจะให้ใครมาดู
จริงค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติเรือเรามีให้เช่าสำหรับนักท่องเที่ยวพายเล่นใช่ไหมแต่ถ้านักเด็กๆมามาแจ้งเราก่อน
ค่ะ ค่ะ
ข้อแรกก็คือเก็บขยะให้เรา
อ๋อ ก็คือ
คุณก็ได้พายเรือฟรีไม่ต้องจ่ายเงิน
อ๋อ ก็คือมีมีเรื่องอนุรักษ์เล็กๆน้อยๆไว้ให้เขาด้วย
ใช่ครับเเดี๋ยวคุณเอต้องพาเด็กๆของคุณเอ
ค่ะ
มาร่วมกิจกรรมกับเด็กๆของผม
ได้
เก็บสวะตรงนี้แหละขึ้นดีไหม
โอเคยินดี
อาจว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปร่วมพูดคุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีกันดีกว่าครับว่าเขาเนี่ยคิดว่าแม่น้ำเพชรบุรีของเขาเนี่ยสำคัญกับชีวิตเขามากแค่ไหนและเขาเนี่ยได้มีส่วนร่วมอะไรในการอนุรักษ์แม่น้ำแห่งนี้ได้บ้างไปครับ แม่น้ำเพชรบุรีนะครับมีความสำคัญยังไงกับชีวิตเราบ้างครับ
เป็นเส้นต่อเนื่องของชีวิตของคนเมืองเพชรฮะอาบน้ำมาตลอดมุดน้ำดำหัวอยู่น้ำเลย
โอ้มันเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วอะเพราะว่าเราเกิดอยู่ที่ที่นี่
ส
มัยก่อนนะโดดเล่นล้างชามซักผ้า
ตอนนั้นใสมากเป็นเป็นทรายเลยเป็นทรายเหยียบเล่นเป็นทรายเลย
เป็นเหมือนหัวใจของคนเพชรเลย ประกอบอาชีพได้ทุกๆอย่างเลย ทำไร่ทำสวนทำแม่ค้าขายทำขนมเมืองเพชรเนี่ยแม่น้ำเพชรนี่เป็นหลักเลยให้ไปทำที่อื่นก็ไม่เหมือนเอาน้ำเพชรเนี่ยมาทำ
แต่ก่อนนี้แวดล้อมมันดีกว่านี้ ก่อนนี้ยังไม่มีมลภาวะอะไรเยอะแต่ก็ดีขึ้นฮะตอนนี้ก็ดีขึ้น
ทุกวันที่ประปาก็คือได้จากแม่น้ำใช่ไหม
ครับผมแล้วอย่างนี้เนี่ยป้าเล็กมีแบบส่วนช่วยในการรักษาแม่น้ำแห่งนี้ไงบ้าง
หนึ่งเวลาป้าเล็กขายของใช่ไหม
ครับผม
เวลาป้าเล็กขายของป้าเล็กก็จะไม่ทิ้ง อะไรที่ ทำร้ายแม่น้ำอย่างเช่นหลอด เพราะมันเป็นพลาสติกมันย่อยยากป้าขายขนมปังป้าก็เอาขนมปังไปหยอดในท่าปลามันก็ได้กิน
เวลานั้นเขาก็จะช่วยกันทำความสะอาดข้างๆแม่น้ำเนี่ยค่ะช่วยกันถางช่วยกันเก็บอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องรณรงค์คือไม่ให้คนทำอะไรสิ่งสกปรกลงไป
ไม่เอาอะไรแล้วมาทิ้งในคลองจะเป็นถึงพวกมาซักผ้าก็ไม่เอาอะไรที่มาทิ้งส่งน้ำเน่าน้ำสุกก็ไม่ควรจะเอามา
ก็เคยได้ดูรายการอะไรที่ว่ามีสุนัขลงไปเก็บขยะก็ยังนึกบางคนทำไมไม่อายไม่อายสุนัขบ้านไม่อายสุนัขบ้านไม่อายสุนัขบ้านใช่ไหม
โอ้ ครับผม
ถ้าเรายิ่งทำตอนนี้ก็ยิ่งดีถึงช้าหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ
รักไว้เถอะเวลาไม่มีน้ำจะใช้แล้วมันจะยิ่งกว่านี้ลำบากยิ่งกว่านี้อีกนะจะบอกให้ฟัง
เออนั่นน่ะ
อ่ะทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ก็ตอนนี้เราเป็นนักสืบ
อ๋อครับ
ครับ
เออเนี่ยเมื่อกี้พี่กบผมไปคุยมากับคุณน้าคุณอาที่เขาอยู่ริมน้ำเนี่ยครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำใสมากเลยอ่ะแล้วอย่างเงี้ยครับเราจะดูได้ไงว่าแบบน้ำมันไหนสะอาดและไหนสกปรกเราต้องส่งไปให้แบบพวกนักชีววิทยาเขาตรวจไหม
อ่า คือ โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าทาง สถาบันสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือ
อือฮึ
ค่ะ
ของของกรมสิ่งแวดล้อมเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาทำเอาน้ำตักน้ำไปแล้วก็เอาไปทำแลบตรวจว่ามีค่าอะไรต่างๆมั่งอันไหนเป็นยังไงแต่ทีนี้
อือฮึ
ครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นหลายหมื่น
โอ
โอ้
้
เราไม่มีเงินมากขนาดนั้นใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเราก็เนี่ยชาวบ้านทำงานกัน ด้วยใจ
อืมแล้วจะทำยังไงครับ
เราก็มีมีมีคู่มือมีคู่มือไฟจะจราจรน้ำคู่มือดูสัตว์เล็กน้ำจืดเพื่อตรวจคุณภาพน้ำ
อ๋อเราใช้วิธีการตรวจคุณภาพน้ำได้อย่างนี้ครับ
อ่าอ่า จากไอสิ่งมีชีวิตในน้ำนี่แหละเขาบอกไฟแดงคือหยุด
อือฮึ
ถ้าเป็นเป็นจราจรใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ก็คือหยุดน้ำสกปรกแล้วไฟเหลืองก็จะมีอะไรบ้างมีตัว อ่อนแมลงปอ ตัวอ่อนแมลงปอเข็มกุ้งน้ำจืดหอยกาบหอยฝาเดียวหอยเจดีคุณภาพยังยังใช้ได้อยู่แต่ต้องควรระวังแล้วไฟเขียว
อ๋อแค่พอใช้เท่านั้นอือฮึอือฮึ
ไฟเขียวนี่ไปได้สบายเลย เห็นไหมครับ
น้ำสะอาดแล้ว
ไปโลดเลยน้ำสะอาดน้ำสะอาดมีอะไรบ้างมีตัวอ่อนชีปะขาวตัวอ่อนแมลงหนอนปอกน้ำที่อาศัยอยู่ในปอกน้ำไม่ใช่อยู่นอกปอก
อืม อ่าฮะ
ตัวอ่อนแมลงเกาะหินก็คือว่าที่ชาวบ้านเขาบอกเมื่อก่อนน้ำสะอาดเนี่ยคิดเชื่อไหมครับว่าสมัยพุทธเจ้าหลวงคือรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับไปใช้ในวังเพื่อเป็นน้ำเสวย
อือ ครับผม อ๋อ
อุปโภคบริโภค
เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ใสขนาดนั้นเลย
สะอาดและใส
เมื่อกี้พี่เอ๋จับไปแล้วใช่ไหม
ถูก
ขออาร์ตจับบ้างอาร์ตอยากรู้เหมือนกันว่าแม่น้ำเพชรเนี่ยไฟเหลืองไฟแดงหรือไฟเขียว
เชิญ
อันนี้คืออาวุธใช่ไหมครับ
อ่าคืออาวุธ
เอา
นะผมจับนะ โอ้โห เยอะแยะเลยอ่ะ
นี่ไงเห็นไหมชีพขาวว่ายน้ำ
อะไรอ่ะ ชีปะขาวไฟไลอาร์ต
อืม ไฟเขียวครับก็คือในแม่น้ำนึงอาจจะมีหลายระดับหลายจุดที่แบบ
หลายระดับหลายจุด
อือฮึ
แต่แน่นอนว่าที่นี่ไม่มีไฟแดงแน่นอน
แต่ ไม่มี
พี่พี่พี่กบเองก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า แล้วทำเราทำยังไงให้ชุมชนเราแบบเข้มแข็งได้ขนาดนี้
พอเราพูดถึงแม่น้ำเพชรเนี่ยทุกคนจะมีความภูมิใจที่เกิดเมืองเพชรแล้วก็ ใช้น้ำในแม่น้ำเพชรเพราะน้ำแม่น้ำเพชรมันมีความ สำคัญในด้านประวัติศาสตร์เราก็เลยมีวิธีนี้แหละ
ไม่น้ำประปาแล้ว ค่ะ
เอาเด็กๆนักเรียน มาพายเรือเก็บขยะกันบ้างเอาเด็กมาเป็นนักสืบสายน้ำเหมือนที่เอ๋เป็นนักสืบกับพี่เมื่อกี้ใช่ไหมมา
อืม
ค่ะ
ตรวจหาคุณภาพน้ำเพราะเราไม่มีเงินที่จะ เอาน้ำไปตรวจทุกเดือนเนี่ยสื่อท้องถิ่นของเพชรบุรีก็ช่วยกันช่วยกัน ดูแลทางเคเบิลทีวีก็สนับสนุนเอามาเผยแพร่คนในเมืองเพชรก็ได้ดูพอเขาได้ดูเขาได้เห็นว่าแม่น้ำมันมาจากไหนไปไหนมันผ่านอะไรบ้าง
อืม
อือฮึ
มันก็ทำให้เขามีความรู้สึกเออพี่เคยเดินในตลาดนะเจอไหมครับคุณกบไม่รู้จริงๆว่าแม่น้ำเพชรมันมาจาก แก่งกระจานไหลเป็นทางนี้
อืม
นี่นี่คือสิ่งที่เราเผยแพร่ให้เขาพอเขาได้รู้เขาได้ ลึกๆเขามีความภาคภูมิใจอยู่แล้วไงและพอเขาได้รู้
ที่มาที่
ก็เหมือนไป
ที่มา
ไป
กระตุ้นให้เขา
ที่ไปไปกระตุ้น
รู้สึกรักมากขึ้นไปอีก
เออใช่ใช่แล้วก็บางคนเนี่ยบางคนถึงขนาดเห็นใครทิ้งน้ำเสียบุกรุกแม่น้ำโทรศัพท์มาบอกเราก็มี
อืม โอ
อืม
้
เราก็แจ้งไปหน่วยงานที่รับผิดชอบหน่วยงานที่รับผิดชอบเขาก็ไปดูแลแก้ไข
ค่ะ
ก็
อย่างนี้พูดได้เต็มปากว่านี่คือชุมชนเข้มแข็งจริง
จังหวัดเลยดีกว่าไหม
จังโอ้
โอ
เนาะ
ไม่ใช่แค่ชุมชน
้
เออเนาะเพราะว่าเพราะว่า
เลยใช่ไหมคะอืม
ทั้งชุมชนเองชาวบ้านเองทั้ง
ค่ะ
หน่วยงานราชการทั้งหน่วยงานเอกชนช่วยกันดูแลหมดเลย
อ่ะแล้วสุดท้ายจริงๆอยากให้พี่กบเนี่ยฝากอะไรกับคนที่เขาอาจจะอยู่ใกล้ธรรมชาติหรือว่าอาจจะอยู่ใกล้สายน้ำสักหน่อยว่าแบบอาจจะไม่ใช่แค่เมืองเพชรอาจจะแบบทั่วทั้งประเทศเลยว่าอยากให้เขาเนี่ยรักษาแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่เขามีอยู่ครับ
ก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มันมีอยู่รอบๆเราเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันไม่ใช่ของเราคนเดียว
ค่ะ
มันเป็นของคนทั้งโลก
อืม
ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ถ้าเราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสิ่งในธรรมชาติเนี่ย เราช่วยกันดูแลเพื่อครอบครัวเราด้วยเพื่อเพื่อนบ้านเราด้วยเพื่อประเทศเราด้วยเพื่อคนบนโลกนี้ด้วยเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมว่า ทุกอย่างมันคงดีขึ้นกว่านี้
สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่กบมากนะครับโอ้โหได้ความรู้เยอะแยะเลยแล้ว อยากจะบอกว่าแม่น้ำเพชรเนี่ยก็ยังใสอยู่นะ
วันหลัง
ใส่
ชอบ
มาวันหลังมาพักได้
มาก
วันหลังต้องกระโดดน้ำแล้วครับจริงๆ
มาเที่ยวเล่น ครับผม
แก้ผ้าเลยเปล่า
ครับผม อันนี้อันนี้อันนี้หลังไมค์หรือเปล่าวันนี้ขอบคุณพี่กบมากครับขอบคุณ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และจากที่เรานะครับได้ไปเห็นการอนุรักษ์แม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยจากคนที่เขาอาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำกันมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยอาร์ตก็พาเพื่อนๆมาพูดคุยกับอีกท่านหนึ่งครับที่เขาเนี่ยอยู่ในวงการอนุรักษ์อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีมาอย่างยาวนานครับเดี๋ยวเราไปพูดร่วมพูดคุยกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาก่อนอื่นให้อาจารย์เล่าที่มาที่ไปก่อนครับว่าทำไมเนี่ยอาจารย์ถึงได้มาแบบว่าอยู่ในวงการอนุรักษ์ของจังหวัดเพชรบุรีครับ
อ๋อค่ะ เดิมเป็นอาชีพเป็นครู
อือฮึ
แล้วก็ทีนี้ด้วยด้วยด้วยเหตุที่ว่า เอ๊ะทำยังไงนะเราจะตอบแทนบุญคุณบ้านเกิด แล้วก็คิดว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นวิกฤตที่สำคัญ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะของประเทศไทยของโลกทีเดียว ที่มาของชมรมนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็คิดว่าเรารวมกลุ่มกันด้วยคนเป็นนับร้อยเนี่ยจากหลากหลายอาชีพเนี่ยทำยังไงที่จะทำ เกี่ยวกับแก้ปัญหาของเมืองเพชร
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ก็เลยตั้งเป็นชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเพชรบุรี จากที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สามสิบห้า จนปี สี่สิบ เนี่ย ห้า ปีที่ผ่านมาเราผลงานเราน้อย
ค่ะ
ไม่เป็นที่ยอมรับของจังหวัด
อือฮึ
อืม
ก็จะตอนนั้นรณรงค์เรื่องกระทงโฟม เรื่องลอยกระทงอะ
อือฮึ
เรื่องเดียวกับพวงหรีดที่ใช้โฟมทำด้วยโฟมอะไรเงี้ย เราก็รณรงค์ให้คนเมืองเพชรอย่าอย่าทำอย่างนั้น
อืม
ในตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดก็ไม่ได้สนใจเรา เหมือนกับเราเป็นองค์กรเล็กๆอะไรเงี้ยเพราะนั้นเมื่อตั้งชมรมต้องมีผลงาน
อืม
เพราะนั้นก็เกิดยุทธศาสตร์เชิงรุก
ค่ะ
หมายว่า เริ่มปลูกฝังรณรงค์ปลูกจิตสำนึก
อืม
ที่คำนี้มันหรูมากแต่มันเป็นนามธรรมเหลือเกินแต่เราคิดว่าต้องสร้างจากหน่ออ่อนคือเด็กๆก็มาจัดกิจกรรมทุกเดือนฟักเงินเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
โดยที่ไม่เอาเงินจากใครเพราะเนื่องจากว่ารับเงินจากใครแล้วคนนั้นมันเป็นนายเราเราไม่เอามันจึงเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็อยากทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะครับผมอาจารย์ครับและหลังจากที่อาจารย์เนี่ยได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วนะครับบทบาทในการที่เราเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมันช่วยให้เราในการแบบในการเอ่อรณรงค์หรือว่าในการกระตุ้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของทั้งจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จังหวัดอื่นไหมครับพอเราได้เป็นแล้วเนี่ย
ได้เป็นแล้วก็เข้าเป็นกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาเป็นอันดับหนึ่งก็ได้ช่วยชาวบ้านหลายเรื่องนะพอเข้ามาเป็นสวเนี่ยจนกระทั่งประธานกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมที่วุฒิสภาก็บอกว่า โอ้นี่ผมมาเมืองเพชรเยอะที่สุดเลยเนี่ยในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเยอะมาก จนเรียกว่าก็ได้ได้ผลดีเป็นระดับหนึ่งในจังหวัดอื่นก็แน่นอนเขาร้องทุกข์มาไม่ว่าจะเป็นสระบุรีเรื่องมัตตเวนวนกีนที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ขยะลงขยะพิษหรือไม่ว่าจะเป็นบางสะพาน
อืม ค่ะ
ที่ประจวบ
ค่ะ
ก็จะลงไปเพื่อช่วย
ค่ะ
เมื่อเขาร้องทุกข์การที่เป็นสวเนี่ยมันกว้างขึ้นทำให้เราไม่ได้ช่วยแต่คนเพชรอย่างเดียวเพราะเราเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ช่วยทุกทุกจังหวัดแล้วก็บอกได้เลยว่าการเป็นสวเนี่ยคนเดียวหรือสสคนเดียวเนี่ยช่วยเขาไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ อืม
ต้องเป็นกรรมาธิการ ถ้าเป็นกรรมาธิการคือทั้งองค์คณะเนี่ย มันสามารถเชิญนายกเองได้
ค่ะ
เชิญรัฐมนตรีเชิญไอ้อธิบดีอะไรได้หมด
ค่ะ
แล้วจึงจะเรียกเข้ามาซักถามมาชี้แจงว่าทำไม เนี่ยชาวบ้านเขาร้องทุกข์มาอย่างเงี้ยทำไมจึงเป็นอย่างนี้
อาจารย์สุมนคะอย่างนี้งานที่อาจารย์ทำมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานเรื่องเครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะถือว่าอันนี้คือการพัฒนาชุมชนให้ชุมชนเขามีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ก็มีนะแล้วก็ยัง
ค่ะ
ยังการต่อสู้ของครูเนี่ย
ค่ะ
<coughs> เรียกว่าเป็นแบบอย่างพอสมควร
อืม ค่ะ
ขณะนี้มีเรียกว่าเครือข่ายหรือชุมชนที่ ไม่ยอมก่อนก่อสร้างเสาต้นแรกที่ตั้งชาวบ้านค้านแต่คุณไม่ฟังเพราะคุณอ้างว่าคุณมี อิทธิพล
อืม
คุณมาจากอิทธิพลคุณฟังคนคนเดียวที่อ้างว่ามีอิทธิพลคุณจะได้รู้สึกไงว่าถ้าคุณไม่ถามชาวบ้าน ให้ใหญ่ค้ำฟ้าแค่ไหนคุณก็เปิดกิจการไม่ได้
มันก็ ทำไม่ได้ อย่างนี้นำไปสู่การพัฒนาชุมชนในระดับประเทศไหมคะอาจารย์
น่าจะได้นะ
ค่ะ
ถ้าเขามีการรวมตัวคือจำไว้เลยว่าการต่อสู้ของชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ที่ไม่ให้สิ่ง มลพิษเข้ามาสู่หมู่บ้านตัวเองถ้าไม่แตกเป็นสอง
อืม
ไม่มีอำนาจใดๆมาล้มประชาชนได้เลย
อ๋อ
รับประกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ชาวบ้านอีกกลุ่มถึงถูกซื้อได้
ค่ะ ค่ะ
แย่แล้ว
อืม
ชุมชนนั้นจะอ่อนแอทันที
ค่ะ
แล้วเกิดเกิดเป็น อ้าวมีพวกมาให้กำลังใจนายทุนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเห็นภาพไงที่เราจะเห็นหลายหลายแห่งที่เป็นอย่างนี้
ค่ะ อืมคือมาจากในชุมชนนั่นเอง
มาจากในชุมชนนะ
ใช่ค่ะ อย่างงี้
จึง ครูจะพูดเสมอว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะนี่คือเรื่องจริงที่สุดเลย
ค่ะ ถูก จริงค่ะ หนูเห็นด้วยเหมือนกัน
อ่า
<chuckles> อย่างนี้ค่ะอาจารย์ พอดีน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เริ่มแบบขยุกขยิกว่าเฮ้ยอยากจะถามขึ้นมาบ้างแล้ว
ใช่แล้ว
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวให้ ให้น้องๆเริ่มถามดีกว่า คนไหนอยากจะถามก่อน
เอาเลย
ผมมีคำถามจะถามครับอาจารย์
ครับ
คือว่าจังหวัดเพชรบุรีเนะครับมีความขวัญประจำจังหวัดว่าอะไรเหรอครับ
มีสี่มีสี่วรรค
อ่าฮะ
คือเขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม
นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งใช่ไหมครับที่ทำให้คนเมืองเพชรเนี่ยหันมารักจังหวัดตัวเองมากขึ้นผม
ถ้าสำหรับครูเนี่ยซึ่งเป็นคนเมืองเพชรอ่ะคงไม่ใช่
อืม
ครูรักเมืองเพชรเพราะความที่ เมืองเพชรมีความยิ่งใหญ่ด้วยด้วยด้วยองค์ประกอบของตัวเมืองเพชรเองไม่ใช่เฉพาะคำขวัญ
โอเคคนต่อไปไหนมีใครจะถามอะไรครับ
เอ่อขอเรียกอาจารย์แล้วกันนะคะ อย่างที่อาจารย์มาเป็นสวอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือกิจกรรมต่างๆที่เหมือนอาจารย์เคยผลักดันตอนที่แบบผลักดันให้เด็กๆรู้จักแบบรักธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้มันสามารถออกมาเป็นรูปธรรมได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
ได้เลยได้เลย ใช่ รูปธรรมที่เห็นนะก็เด็กๆที่หลังจาก อาจจะอยู่ในชมรมของคุณครูหลายโรงเรียนทั้งแปดอำเภอที่เป็นเครือข่ายเขาก็ออกไปเรียนต่อในระดับมหาลัยเขาก็ไปอยู่ในเรื่องดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
อ๋อค่ะ
จิตจิตสำนึกมันดีอะแค่เนี้ย ครูภูมิใจแล้วเพราะว่าเด็กเนี่ยถ้ามีจิตอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตสาธารณะจิตอันเป็นกุศลซึ่งยากมากไงลูกๆเนี่ยหนูๆเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยครูว่าน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ มั้งของคนไทยหกสิบสามล้านคนซึ่งมันน้อยมากไง
ถ้าอาจารย์มี นโยบายอะไรที่เป็น ในระยะสั้นที่จะแนะนำให้แก่ชุมชนอื่นๆที่จะเข้มแข็งเหมือนชาวเมืองเพชรครับ
สิ่งที่ท่านท่านทั้งหลายเนี่ยจะทำให้ชุมชนท่านเข้มแข็งนั้น สิ่งสำคัญยิ่งเลยท่านต้องสามัคคี
ค่ะ
ต้องสามัคคีฮะแล้วก็ในชุมชนท่านต้องเห็นแก่ส่วนรวม มากกว่าส่วนตัวถ้าเมื่อไรไม่สามัคคีแล้วก็ ไม่มีทางไม่มีทางที่จะ ทำให้ชุมชนนั้นเข้มแข็งได้ราชการไม่มีน้ำยาที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยรวมตัวกันได้แต่จิตสำนึกเขาต่างหากที่ทำขึ้นมาแล้วไปบอกราชการว่าเฮ้ยออกเป็นหนังสือราชการทีประกาศทีว่าเขตนี้อนุรักษ์
ค่ะ
อ่ะต่อครับ
ตั้งแต่เป็นสวหรือตั้งแต่ก่อนเป็นสวในการทำงานเพื่อประชาชนนะคะมี ผู้มีอิทธิพลที่เข้ามา ทำให้ก่อขัดขวางการทำงานบ้างหรือเปล่าอะคะ
อ่าโอเค
แล้วก็มีปัญหามากหรือเปล่าคะ
แน่นอนเมืองเพชรเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่มีอิทธิพล เยอะมากที่จริงเมื่อก่อนนี้ดูเดือดเลือดพล่านกันได้เยอะแต่ตอนนี้ก็ด้วยความที่อะไรอะโลกมันวิวัฒนาการไปอิทธิพลอยู่ไม่ได้หรอกครับ อ่าก็ต้องค่อยๆลดน้อยถอยลงไปแต่มันก็ยังมีอะไรนะรากเหง้าที่ให้เห็นอยู่ แต่นี้อย่างครูต่อสู้มาเนี่ย ก็แน่นอนก็ต่อสู้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับอำนาจรัฐพูดง่ายๆหรือแม้กระทั่งเรื่องมอเตอร์เวย์ที่เคยสู้มาแล้วพาอ่าวไทยสู้กับรัฐบาลคุณทักษิณด้วยซ้ำไป ก็ก็ทำมาแล้วเหล่านี้ คิดว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าประชาชนนะ ถ้าประชาชนรวมตัวกันได้ไม่มีทาง ไม่มีทางว่าอำนาจอิทธิพลใดๆจะค้ำฟ้าไม่มีทาง ชาวบ้านต้องชนะมวลชนต้องชนะเพราะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเลยฮะ แล้วก็ ถามว่ากลัวตายไหม ก็กลัวตายเพราะเป็นปุถุชนนะแต่ก็คิดว่าถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราถูกฆ่าตาย เราก็ไม่เสียชาติเกิด
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาแบบมาจุดประกายนะครับแบบจิตวิญญาณของเราที่อนุรักษ์ธรรมชาติ แล้วก็ทำให้พวกผมนะครับได้รู้ว่าการที่ชุมชนเข้มแข็งเนี่ยสามารถผ่านพ้นได้ทุกปัญหาสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
สนุกมากครับ
สนุกมากแล้วได้ทำอะไรบ้างครับ
พายเรือพยัคฆ์ครับ
ก็สนุกครับนอกจากสนุกแล้วเรายังได้รับความรู้ในการพัฒนาชุมชนที่เป็นตัวอย่างวันนี้ก็อย่างเช่นชาวเมืองเพชรครับว่าเขามี การทำให้ ชุมชนตัวเองเข้มแข็งยังไง
สนุกมากครับเหนื่อยด้วยครับ
เหนื่อยด้วยวันนี้ได้ทำอะไรมาบ้าง
ก็ที่เหนื่อยที่สุดก็คือพายเรือคันยักษ์เอ้ย
คายัก
คายักครับ
เหนื่อยดีได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างดีแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบเออจากแบบเราอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยค่ะเรามาเจอแบบ เหมือนไร้ความวุ่นวายอ่ะมาเจอแบบชีวิตสงบสงบเรียบๆอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราแบบมีความคิดช้าลง ทำให้เรามีสติมากขึ้นทำให้เรามองอะไรที่มันได้กว้างขึ้นแล้วก็ทำให้เราแบบ เออค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาอะไรเงี้ยได้ค่ะ
ค่ะ
ก็มารายการนี้ก็ได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ความคิดดีๆที่จะนำไปพัฒนาใช้ในอนาคตนะคะแล้วก็ทำให้เห็นว่าทุกชุมชนไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดแล้วก็ทุกคนเนี่ยมีจิตสำนึกที่ดีมากต่อประเทศไทยแล้วก็อยากให้รักกันไว้ค่ะ
แล้ววันนี้นอกจากได้ความสนุกสนานแล้วน้องเจมส์ได้อะไรกลับไปอีก
เออช่วงที่สัมภาษณ์ท่านสวครับ นั่นแหละได้ความรู้เกี่ยวกับ ว่าเราควรพัฒนาชุมชนของเราให้ดีขึ้นแล้วก็มี เอ่อธรรมชาติที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีครับแล้วก็ต้องรู้จักความสามัคคีกันด้วย
โอ้โหถ้าเกิดมีทริปสนุกสนุกแบบนี้นี่น้องเจมส์อยากจะกลับมาร่วมกับแรงคิดทีวีอีกไหมคะ
ดีเลยครับมาบ่อยๆดีครับอยู่บ้านเบื่อครับ
ก็อยากให้เยาวชนทุกคนนะคะแบบช่วยกันมาแบบรายการนี้แบบจะให้อะไรน้องๆได้มากขึ้น
คืออยากให้น้องๆที่เปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็ได้เข้ามาลองรับประสบการณ์ใหม่ๆกับ รายการนี้มากขึ้น
ค่ะนี่ก็คือความคิดเห็นของน้องๆทั้งหมดที่มาร่วมทริปกับแรงคิดทีวีในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็สนุกกันมากๆเลยเพราะว่าได้มาเที่ยวด้วยแล้วก็ได้มาอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยโอ้สนุกมาก
อ่าฮะ ใช่แล้วครับพอแบบได้มาแบบเห็นการอนุรักษ์นี้นะ
อืม
เกิดจิตสำนึกเลยครับกลับบ้านไปนะต้องไปเก็บห้องให้แบบสะอาดเรียบร้อยเลย
โอ้โหดีมากอาร์ตพอได้ข่าวว่าห้องอาร์ตเนี่ยรกมาก
เขาไม่ได้เรียกว่ารกเขาเรียกว่าอนุรักษ์ไงอันไหนแบบใช้ยังไม่คุ้มก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อืมกองร่วมหัวร่วมหางเนี่ยนะ
เออนั่นแหละ
<laughs> ค่ะสำหรับเพื่อนๆแรงคิดทีวีนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีประเด็นเด่นๆโดนๆอยากจะแนะนำให้แรงคิดทีวี ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ที่ rangkid ดอท คอม ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับ เวลาก็หมดลงแล้ว
กลับมาพบกับแรงคิดทีวีได้ใหม่วันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ